คลิปนี้เฮียจะมาแชร์สูตรคาราเมลมัคเคลียโต้ให้นะ สูตรนี้ถือเป็นสูตรที่ขายดีประจำร้านเฮียเลยนะ คือมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งร้านที่เฮียขายเนี่ยมันตั้งอยู่ในตลาดสดใช่ปะคือแรกๆที่เฮียมาขายเนี่ยสูตรเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอกคาราเมลมัคเคลียโต้ในทุกๆ ครั้งที่มีคนสั่งเมนูนี้ใช่ปะและมีคิวต่อๆไปรอคิวอยู่อะลูกค้าก็จะถามเฮียตลอดเลยว่าเมนูนี้มันคือเมนูอะไรก็เฮียน่ากินจังเลยเดี๋ยวลองบ้างและลูกค้าที่ได้ลองเมนูนี้ไปนะก็จะมาสั่งซ้ำอาทิตย์ละครั้งสองครั้งตลอดเลยนะ ไป เราไปเริ่มทำกันเลยสำหรับเมนูนี้นะเราไม่ต้องการกาแฟที่เข้มมากเราใช้น้ำอยู่ที่ 120 ml สำหรับลูกค้าที่ซื้อกาแฟบดจากร้านเฮียไปต้องใส่แผ่นกรองทุกครั้งนะครับเพราะสูตรบดกาแฟของเฮียเฮียจะบดกาแฟละเอียดมากเพราะอยากดึงรสชาติกาแฟออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้เป็นสูตรกาแฟที่เฮียคั่วเองนะครับ เหมาะสำหรับ Moka Pot ที่สุด เป็นโรบัสต้าจากระนองแล้วก็อาราบิก้าจากเชียงรายนะครับ สังเกตนะครับสูตรนี้เฮียจะใส่กาแฟไม่แน่นมากอยากออกแบบให้คาราเมลมัคเคลียโต้แก้วนี้มีกลิ่นคาราเมลนำกลิ่นกาแฟเล็กน้อยนะครับ สังเกตตอนเริ่มต้นนะเฮียจะใช้ไฟที่แรงสุดเลยเฮียอยากให้กาแฟเดือดโดยเร็วลูกค้าจะได้ไม่รอนาน อยากให้ลูกค้ามีความสุขกับกาแฟทุกๆแก้วนะ กาแฟออกมาแล้วนะ เฮียจะใช้ไฟระดับกลาง สำหรับเมนูนี้เฮียไม่อยากให้กาแฟขมมากอยากให้น้ำไหลผ่านกาแฟโดยเร็วนะครับ เฮียเร่งไฟขึ้นแล้ว ถึงจะใช้ไฟแรงแต่สังเกตดูครีมมาก็ยังสวยนะ ถ้าเราใช้กาแฟคั่วใหม่และเลือกกาแฟที่เหมาะสมกับ Moka Pot โอเคพอแล้ว สำหรับสูตรมัคเคลียโต้ของร้านเฮียจะใช้นมสดอยู่ที่ 50 ml
ครีมเหลว 50 ml
นมข้นหวาน 20 ml คาราเมล 10 ml น้ำกาแฟที่เราสกัดออกมาได้ 100 ml คนให้เข้ากันเลยนะครับ ใช้นมที่แช่เย็นจัดในการตีฟองนมนะครับ จะทำให้ฟองนมเนียนหนานุ่ม จากนั้นราดซอสคาราเมล ใส่โลโก้แบรนด์เราเพื่อเพิ่มมูลค่าและความน่ารัก คาราเมลมัคเคลียโต้ร้าน Number36 พร้อมเสิร์ฟครับ สำหรับกาแฟแก้วนี้ก็เหมือนรสชาติที่เราวางแผนไว้ตอนแรกนะ ก็คืออยากได้กาแฟอ่อนๆและแซงมาด้วยกลิ่นคาราเมลกับนมหอมนุ่มๆ แต่มันซ่อนเคล็ดลับไว้อย่างหนึ่งก็คือเราผสมโรบัสต้าไปในกาแฟแก้วนี้ด้วยนะ ถึงมันจะเป็นกาแฟที่อ่อนๆ แต่ลูกค้ากินแล้วก็จะรู้สึกชื่นใจกระปรี้กระเปร่าไม่ง่วง และคราวนี้มันจะมีข้อเปรียบเทียบแล้วเวลาลูกค้าไปกินกาแฟร้านอื่นใช่ปะ รสชาติคล้ายๆกัน แต่ทำไมกินแล้วไม่กระปรี้กระเปร่ากินแล้วง่วง และคราวนี้ก็เสร็จเราในทุกๆ ครั้งที่ลูกค้าคิดถึงกาแฟ คิดถึงความกระปรี้กระเปร่าเนี่ยก็จะย้อนกลับมาซื้อที่ร้านเรา อันนี้เป็นเทคนิคขายดีของร้านเฮียนะครับ ที่เฮียมาแชร์ให้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เฮียฝากกดไลค์ติดตามช่องของเฮียบ้างนะ แต่ถ้าใครสนใจเมล็ดกาแฟหรืออุปกรณ์กาแฟ ก็แวะไปอุดหนุนกันได้ที่เพจ Number36 นะครับ เดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะ เดี๋ยวเฮียไปเปิดร้านกาแฟช่วงเย็นก่อน บ๊ายบายครับ